ไปก้อนเชียร์เลยไปกู
นกเขาใหญ่สายปีนสวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่มีใจรักในการต่อนกเขานะครับ วันนี้ทีมงานสายปีนก็จะออกล่าให้เราครับ มากับเซียนนาคครับแล้วก็มีเซียนปุมานะครับมื้อนี้ มื้อนี้เซียนจะพาไปทางไหนครับ
ขึ้นไปทั้งน้าโปงพุ่นละ
น้าโป่งน้าสมัยนี่ครับ มื้อนั้นเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ก็ บ่ได้จับหอดขามื้อนี้จักเปอร์เซ็นต์ครับ
มื้อนี้มื้อนี้ก็บ่ บ่มั่นใจดอกเพราะว่า ยันเขาเจ้าเมื่อวานปุ๋ย
อันขอโทษทีมื้อนี้
เมื่อวานก็ไปนะครับแต่ว่าเอาเข้าขึ้นได้ก็ เขาเจ้ามา
ฝนมา เมื่อนั้นเมื่อนั้นก็
มื้อหนึงเขาเจ้ามาฉีดยาแต่ว่าเมื่อวานพายุเข้า ปีนลงกกไม้ก็เกือบบ่ทันว่าซั่นเพิ่นว่า
เมื่อวาน เมื่อวาน ฝนตก
มันตกแห้งนะครับ
ล่มพร้อม
เดี๋ยวมาเบิ่งนกเซียนปูนะครับนกเก่งเพิ่น ตัวนี้ลงต้นได้นี่คันท่านนี่นะครับ ตัวนี้หนึ่งกุกนะครับเสียงกลางออกไปหาเสียงใหญ่ตัวนี้ นกมันเก่งนะครับมันเก่าเกมเลย ลงกกไม้เดี๋ยวมันเซลรถ เดี๋ยวเพียดพเนียดกันแป๊บหนึ่งนะครับ ติดตามต่อไปครับ กำลังเดินทางครับ
ไปมาพาไป
เอาให้ปลายชาติ เซียนนาคพาบูนะ
ครับมีแล้วครับ ไปไว้แล้ว
โอ้ยบ่เห็นงาไม้บักใหญ่นึง โอ้ย งาไม้บักใหญ่นึงก็บ่เห็นบัด
มันพามาทางดีครับ
โอ้ยเฮ็ดจังซี่ล่ะมันจังแม่น
มันต่อนก
ตัวนก
ไม้งามเลยนะครับ ออกจากป่ายางไปเมื่อใหม่คือ คือครับ
โคกน้อยๆเนี่ยต้นนี้เนี่ย ขันโกโกโก อัน ที่เขามาเขาเหลียวเหลียวเห็นต้นไม้น้อยๆอยู่วางหันไหม อยู่วางหัน กินแม่นกงมองเห็นว่า หนูไปขึ้นกงมองเลยหนู
ต้นน้อยๆข้างป่าก็อย่าง เดี๋ยวผมหาต้นไม้ใส่ก่อนนะครับ ได้ต้นไทรแล้วนะครับผม ตั้งกล้องแป๊บนึงนะครับ จะหมานมาได้ครับมื้อนี้จะได้กำขานำเขาบ่ แล้วนะครับลงกันครับผม มื้อนี้ก็บ่หมานคือเก่านะครับ กำลังเดินทางกลับ นกเขามาอยู่ครับ นกป้านกับคู่อยู่แต่ว่ามัน บ่เขามาไกลปานใดบ่นี่ จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ ฝากกดติดตามให้แน่ คลิปหน้าจะไปใส่กะติดตามต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ